โอเค เรามาอยู่กับรีวิว deck ต่อไปนะ ก็คือ reprint ของ ฮาปี้ เลดี้ เนาะ deck คุจากุใหม่ Harpie Lady V1 1126 ว่าข้างในจะมี การ์ดอะไรโผล่มาบ้างอ่ะใบแรกเป็นnumber 42 นะ เก่ามาก <laughs> อ่ะแล้วก็เป็น Exit ของ Harpy ตัวหนึ่ง อ่ะมอน Exit ก็จะมีหมดหมายนี้ต่อไปจะเป็นโซนลิงนะ อันนี้ก็ ซิม็อกเบิร์ดเนาะลิง3ธาตุลม แล้วก็อันนี้เป็นลิงก์ของ Harpy แล้วก็อันนี้ให้ monster link 2จำชื่อมันไม่ได้แล้วเป็นเครื่องจักร แล้วก็โซนลิงก็จะหมดแค่นี้ แล้วก็จะให้เป็น synchro ของ Harpy Lady มา ตัวนี้ โอเค แล้วก็เป็น Harpy Pet Dragon นะ ร่างมังกรคนเดียวอ่ะแล้วก็ให้มาเป็น normal monster Harpy Lady ด้วยตัวหนึ่ง อ่ะแล้วก็เป็นตัวนี้ สามพี่น้อง Harpy Lady นะ แล้วก็เป็น Harpy Lady Perfumer นะ ตัวนี้ อ่ะแล้วก็ให้ Harpy Lady ไอ Harpy Lady Cyber นะ อ่ะอันนี้ Harpy Lady หมายเลข1 Harpy Lady หมายเลข2แล้วก็ Harpy Lady หมายเลข3นะ อ่ะแล้วก็เป็น Harpy Lady Harpist นะตัวนี้ แล้วก็เป็น Harpy Lady Oracle ตัวหนึ่ง อ่ะแล้วก็ Harpy Lady Chenister นะ อีกตัวหนึ่ง อ่ะโซน Monster Harpy Lady ก็จะให้มาประมาณนั้น แล้วก็ต่อไปก็จะเป็น Monster อย่าง Ash นะ Ash Blossom ให้สามัญมาด้วยแบบ Maxi แล้วก็God Bird Mid Valley นะ ตัวหนึ่ง อ่ะเก่ง เก่งอยู่แหละ แล้วก็ Hummingbird นะมอลเล่ อ่ะโซนมอนก็จะหมดแค่นี้ ต่อไปก็จะเป็นเวทนะที่เขาให้มา ก็ Call by the Grave ใบหนึ่ง ให้เสื้อเกราะฮาร์ปี้มาอันหนึ่งนะ แล้วก็มี Small World ด้วยนะใบหนึ่ง อันนี้เป็นเวทมนต์ของฮาร์ปี้นะ Harpy Feather Race แล้วก็ มี Hysteric Sigh ด้วยเวทตอนของ Harpy Lady แล้วก็ Alternative Art ของ ขนนกฮาร์ปี้นะ Harpy Feather Duster ใบหนึ่งอันนี้ให้มาเป็น Alternative Art ด้วย แล้วก็อันนี้กระจก Harpy Lady นะ แล้วก็อันนี้Triangle นะการ์ดของ Harpy Lady แล้วก็เวทมนต์ Harpy Lady Phoenix Formation แล้วก็เวทสนาม Harpy Hunting Ground นะ โซนเวทก็จะหมดแค่นี้ ต่อไปก็เป็นกับดัก มีให้สามัญมาด้วยใบหนึ่งอย่าง Imper นะ แล้วก็เป็น กับดัก ฮาร์ปี้เหมือนกัน แล้วก็อีกใบก็เป็น Harpy Lady Elegant นะ โอเค อ่ะ ก็โดยรวม Harpy Lady ก็จะมี1126 ก็จะมีการ์ดประมาณนี้ครับ